ทำไมต้องชื่อว่าคนตื่นธรรมเรื่องของกูจ้ะกูจะชื่ออะไรก็เรื่องของกู ดอกไม้ธูปเทียนเวลาไหว้พระมีความหมายว่าอะไรบ้างคะต้องมีไหมไม่จำเป็นต้องมีจะไม่ต้องไปใส่ความหมายอะไรทั้งนั้นอ่ะไม่มีก็คือไม่มีไม่จำเป็น อยากมีก็มีไม่อยากมีก็ไม่ต้องไปไม่ต้องมีไม่เป็นไร พ่อแม่หวังว่าการบวชทำให้ลูกเป็นชายที่สมบูรณ์ และทำให้ โอ้ย เป็นญาติแน่นแฟ้นกับพุทธศาสนาการบวชทำให้พ่อแม่สมหวังก็เป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นั่นหนึ่งครับ ไม่จริงจ้ะเพอเจอร์ การบวชไม่ได้เป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ มึงไปเอามาจากไหนคำสอนพระเจ้าสอนมึงตรงไหนข้อไหน ไปต่อมาดูหน่อย เพราะไปตั้งกันเองว่าการบวชเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ มันเลยเละเทะเปะเปื้อนกันอยู่ทุกวันเนี่ยชิบหาย วายป่วงอยู่ทุกวันนี้เพราะไปคิดว่าการบวชคือการตอบแทนทั้งทั้งที่อีตัวลูกไม่ได้มีศรัทธาในพุทธศาสนาเลย ไม่ได้เคารพศรัทธาในพระพุทธเจ้าเลย ไม่ได้อยากบวชด้วยซ้ำแต่เพราะแม่บีบบังคับแล้วไปตั้งกระแสกันว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ แต่ตัวอีตัวลูกไม่ได้มีศรัทธาเมื่อบวชเข้าไปก็ไปทำผิดผิดพลาดพลาด มึงอ้างแต่การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ทำให้โคตรเหง้าศักราชมึงมีความแน่นแฟ้นกัน ทำให้โคตรเหง้าศักราชมึงได้เข้าถึงคำสอนพระเจ้ามากขึ้นมึงเห็นแก่ตัวแต่เข้าไปทำลายศาสนา แต่ถ้ามึงมีจิตใจในการขวนขวายศึกษาในหลักคำสอนพระเจ้าบวชแล้วเป็นการดี บวชแล้วต้องการได้ยินได้ฟังคำสอนพระเจ้าแล้วจดจำคำสอนนั้นจนนำมาสู่การปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม เมื่อปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วจึงนำออกมาบอกสอนพ่อแม่ บอกสอนแก่ญาติสาโลหิตนี่สิเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุด มึงจะพูดช่วยกรุณาพูดได้ถูกต้อง ไม่ใช่เอาความเห็นแก่ตัวเอาความมักง่ายของครอบครัวมึงมาเป็นที่ตั้ง ใช้ไม่ได้ นี่มันสันดานมักง่ายเอาครอบครัวตัวเองเป็นที่ตั้งแต่ไม่เอาพระศาสนาเป็นที่ตั้ง ส่งคนคนหนึ่งที่ไม่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าเข้าไปทำลายศาสนา เพราะอะไรล่ะก็มึงไม่ได้มีศรัทธาแต่แรกในการบวชมึงบวชเพื่อแก้บนมึงบวชเพื่อต้องการตอบแทนบุญคุณแต่มึงไม่ได้เกิดศรัทธาเลย คนที่มีศรัทธาดีอยู่แล้วการบวชนั้นย่อมดีแล้วมีศรัทธาไปบวชเพื่อศึกษาคำสอนออกมาบอกสอนแก่แม่พ่อนี่สิเป็นการทดแทนบุญคุณไอ้ที่มึงพูดจะเรียกว่าเห็นแก่ตัว เอาแต่พวกพ้องของตนเอาแต่โคตรเหง้าสักการะตัวเองไม่สนใจคำสอนพระเจ้าไม่สนใจวัดวาอารามศาสนา มึงฟังนะเดี๋ยวกูจะอ่านให้ฟังใหม่ พ่อแม่หวังว่าการบวชทำให้ลูกเป็นชายที่สมบูรณ์ ลูกมึงมึงยังไม่มีปัญญาสอน ส่งไปให้พระวัดวาอารามสอน คำถามคือถ้าลูกมึงชั่วมึงเลวส่งไปเรียนหนังสือส่งไปศึกษาเล่าเรียนอบรมบ่มนิสัยมันจะไม่ไปชั่วในคราบพระเหรอกูถามแค่เนี้ย และทำให้เป็นญาติแน่นแฟ้นกับพุทธศาสนา มึงอยากแน่นแฟ้นกับพุทธศาสนามึงเดินไปวัดสิ มึงจะมาบังคับให้เด็กคนหนึ่งคนคนหนึ่งไปทำให้เขาแน่นแฟ้นกับศาสนาได้ยังไงมันมีอิทธิพลอะไร มันอยู่ที่สันดาน การบวชทำให้พ่อแม่สมหวังสมหวังเรื่องอะไรแล้วกูถามว่าพ่อแม่ต้องหวังอะไรหวังทำไม ในเมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าคาดหวังย่อมนำไปสู่การผิดหวังแต่มึงดันสอนให้พ่อแม่คาดหวัง การคาดหวังย่อมนำไปสู่การผิดหวังเสมอ เนี่ยปัญญาอ่อนอยากจะวิเคราะห์แต่วิเคราะห์ไม่เป็น โง่และอวดฉลาด มึงเลิกกันสักทีนะอีประเภทบวชเพื่อตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เนี่ย เลิกกันสักที มึงบวชมึงต้องศรัทธาในพระพุทธเจ้า พระองค์บอกว่าทำไมคนถึงบวช เพราะเขาเห็นว่าทางฆราวาสเป็นทางคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลี แต่การบรรพชาอุปสมบทเป็นโอกาสว่างต่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน เขาจึงขวนขวายในการเดินออกจากเรือนก้าวเข้าสู่ ก้าวเข้าสู่การบรรพชาอุปสมบท นี่ต่างหากคือสิ่งที่ถูกต้อง ยึดหลักคำสอนอย่าลึกการมโนภพภพของตัวมึงเอง เอาคำสอนเป็นที่ตั้ง อย่ามาเอาสันดานมึงเป็นที่ตั้ง ธรรมวินัยนี้พระพุทธเจ้าคนเดียวเท่านั้นที่สามารถบัญญัติได้คนอื่นอย่ามาเถินเสนอหน้าบัญญัติเอง ไอ้ลักษณะแบบนี้เรียกว่าบัญญัติเอง ไม่ใช่พระพุทธเจ้าบัญญัติ การบวชเป็นอานิสงส์ให้กับตัวเองมากแค่ไหนขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของตัวเองถูกต้องเลย วัดที่พระไม่ฉันเนื้อสัตว์แต่คนใส่บาตร ทำแต่เนื้อสัตว์ต้องทำยังไง วัดไหนไม่กินเนื้อสัตว์ พระพุทธเจ้าสอนเหรอ พระพุทธเจ้าบอกว่าพระเนี่ยต้องอยู่ง่ายใครทำอะไรมาใส่บาตรมาให้ก็ต้องฉันตามนั้น ไม่ฉันก็อดไปไม่ใช่มานั่งเลือกว่าฉันกินแต่ผักไม่กินเนื้อสัตว์ ใครสอน การบวชจำเป็นต้องจัดงานใหญ่โตหรือเปล่าไม่จำเป็นเลยเรื่องงานเนี่ยตัดออกไปเลย การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ผู้มีพระคุณที่เลี้ยงดูเรามาแค่ดูแลพ่อแม่ให้ความสำคัญพ่อแม่ก็พอแล้วค่ะไม่พอนะ พระพุทธเจ้าบอกว่า เราเนี่ยตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยการเอาพ่อเอาแม่เนี่ยมาบ้างอยู่ดาบ่าซ้ายบ่าขวาเราทั้งสองข้างตลอดร้อยปีให้เขากินขี้กินเยี่ยวเอ้ยไม่ใช่ขี้เยี่ยวกินข้าวต่างๆนานาเนี่ยอยู่บนบ่าเราทั้งสองข้างก็ยังไม่เป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดแต่การที่พ่อแม่ไม่มีศีลไม่มีศรัทธาไม่มีศีลไม่มีจาคะไม่มีปัญญาสอนให้เขามีเนี่ยเรียกว่าการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุด เนี่ยคิดเองอีกแล้ว ตาของหนูผูกคอเขายังไปสู่สุคติไม่ได้ใช่ไหมคะเขายังคงต้องรับผลของการกระทำนั้นใช่ก็ไปนรกไงไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยอย่างนี้ สามสิบหกปีไม่เคยบวชให้พ่อแม่ จำเป็นต้องบวชไหมมีลูกสองภาระมากมายเมียหนึ่งโอ้ยไม่จำเป็นนะนะมึงไม่อยากบวชไม่ต้องบวช มึงจะไปบวชตามกระแสโลกทำไมมึงต้องบวชตามความศรัทธาของมึงสิ นอนฝันเห็นอาจารย์จะบาปไหมคะ พิมพ์ซ้ำอาจารย์อย่าบล็อกหนูนะคะก็อาจารย์ไม่อ่าน เดี๋ยวกูจะบล็อก จริงเดี๋ยวกูจะบล็อกปัญญาอ่อนนัก รบกวนอาจารย์อธิบายการรับธรรมะในวิถีอนุตตรในสถาบันธรรมะหน่อยค่ะควรเข้าไปรับไหมแล้วมึงจะไปรับทำไมมันไม่ใช่ศาสนาพุทธ มันไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้ามึงจะไปรับทำไมธรรมะ ธรรมะหรือธรรมโม มึงจะให้กูอธิบายอะไรในเมื่อมันไม่ใช่หลักคำสอนพระพุทธเจ้า หนูไม่อยากกลับมาเกิดอีกแล้วค่ะเพราะไม่ต้องการพลัดพรากจากพ่อแม่เมื่อพ่อแม่ตายควรทำยังไงดีครับปฏิบัติจ้า ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาอริยมรรคมีองค์แปดเลยปฏิบัติเดี๋ยวนี้ตอนนี้เริ่มตอนนี้ อีพวกปัญญาอ่อนเนี่ยเยอะแยะเหลือเกินนะทุกวันเนี้ย วันนี้ไม่ได้ไปโหนกระแสแล้วครับอาจารย์ยกเลิกจ้า คนที่เป็นคู่กรณีเขาเบี้ยวจ้ะเขาไม่มา ไม่รู้ได้เหตุผลอะไรอะนะเห็นเขาว่าป่วยเปลี่ยนน้ำหิ้งพระทุกวัน เราต้องเปลี่ยนน้ำที่หิ้งพระทุกวันไหมคะไม่จำเป็นจ้า ถ้าเล่นวิ่งไล่จับตอนกลางคืนผีจะมาเล่นด้วยจริงไหมมึงก็ลองเล่นดูสิ ใครกูนี่ไงใครล่ะ การวิ่งเป็นการฝึกสมาธิด้วยไหมครับก็มึงมีสติในการวิ่งไหมล่ะคู่กรณีเยอะเกินก็กูดังไงคู่กรณีเลยเยอะไง ถ้ากูไม่ดังจะมีคู่กรณีเหรอ มึงดูแล้วกันคนที่ต้องการจะเป็นคู่กรณีกับกูอ่ะทำไมไม่เป็นก่อนหน้ากูดังพอเวลากูดังถึงจะมาเป็นมึงก็คิดเอาเพราะอะไร ก่อนหน้านี้ไม่คิดจะมาตีกูก่อนหน้านี้ไม่คิดจะมาเป็นคู่กรณีกับกูแต่กูมีชื่อเสียงปุ๊บต้องจะเล่นกูเลยจ้องจะเป็นคู่กรณีกับกูเลย คิดเอาสิเพราะอะไร โสดาบันเป็นพระอริยะหรือเปล่าเป็นสิ ทำไมอาจารย์เบียร์ไม่เข้าไปกราบพระอาจารย์คึกฤทธิ์แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูไม่เข้าไปกราบ เนี่ยสู่รู้อีกแล้ว มาถามกูว่าทำไมไม่เข้าไปกราบ มึงต้องถามให้ถูกต้อง ว่ากูเคยไปเคยมึงต้องตั้งคำถามใหม่เนี่ยคำถามมึงมามีอัตตาตัวตนมึงรู้ป่ะ คำถามมึงเนี่ยหน้ากระโถนตีปากคำถามมึงโคตรมีอัตตาเลยกูจะบอกให้ มึงคิดว่ากูไม่เข้าไปกราบพระอาจารย์คึกฤทธิ์ใช่ไหมมึงเลยตั้งคำถามว่าทำไมไม่เข้าไปกราบ แต่ถ้ามึงไม่มีอัตตามึงจะตั้งคำถามใหม่ว่าอาจารย์เคยเข้าไปกราบพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไหมอันนี้มึงจะไม่โดนด่า เพราะเป็นการตั้งคำถามแบบมีปัญญา แต่พอเวลามึงตั้งคำถามมาเนี่ยว่าทำไมไม่เข้าไปกราบมึงตั้งแง่เลย ตั้งแง่เลยว่าทำไมกูไม่เข้าไปกราบ เนี่ยสันดาน กูถึงบอกว่าหน้ากระโถนตีปากอะนะ มันมีอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิกูจะเข้าไปกราบใครไม่เข้าไปกราบใครมันเรื่องของกูไม่เกี่ยวกับมึง กูมีสิทธิ์ในการเลือกว่าจะกราบใครก็ได้ไม่กราบใครก็ได้ เพราะฉะนั้นมึงไม่มีสิทธิ์มาสาระแนกูว่ากูต้องไปกราบใครหรือไม่ต้องไปกราบใครอย่าสาระแน โบราณบอกว่าตอนเด็กเวลาฟันน้ำนมหักให้ ถ้าหักข้างบนให้เอาฟัน ทิ้งกับท่อหรือแม่น้ำถ้าหักด้านล่างให้เอาทิ้งกับบนหลังคามึงอยากจะเชื่อโบราณมึงก็ทำไปเถอะ อยากอ่านหนังสือสอบแต่กลัวตกนรก เพราะฟังธรรมน้อยทำไงดีคะ ก็ตกนรกซะแค่นั้นเอง ตกเลยไม่ต้องอ่านหนังสือสอบไปตกนรก ถ้าสมองแค่นี้มึงคิดไม่ได้ ตกนรกซะ เอาหนังสือมึงที่มึงจะอ่านอะลงไปนรกด้วย ไปอ่านในนรก ถามมาไม่เคยตอบขอบคุณนะคะ อืมขอบคุณจ้า นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนโง่กูจะบอกให้ เขาถามกันเนี่ยมึงแหกตาดูเนี่ยแหกตาดูหน่อย คนเนี่ย ดูไลฟ์สดกูกี่คนมึงแหกตาดูซิ กี่คนนี่ แหกตาดูซิกี่คน หมื่นสองพันหกร้อยกว่าคน แหกตาดูนะ ข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้จอโทรศัพท์กูไลฟ์สดช่อง Facebook ข้างนี้จอโทรศัพท์กูไลฟ์สดช่อง YouTube YouTube ตอนนี้มีคนดู สามพัน กว่าคน Facebook ช่องนี้มีคนดู สองพันเจ็ดร้อย กว่าคน ตอนนี้ TikTok หมื่นสาม หมื่นสี่ หมื่นห้า หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด หนึ่งหมื่นแปดพัน คน คำถามมึงอ่านดูซิอ่านทันไหม แหกตาดูชัดๆแล้วอ่านคำถามให้กูดูหน่อยว่ามึงอ่านทันไหมอีตั๊กแตน อีตะกะแตนตำข้าวเนี่ยเดี๋ยวกูจะกระโถนตำหน้ามึงเดี๋ยวก่อน มึงแหกตาดูสิ กูจะอ่านยังไงทัน แล้วมึงสังเกตไหมทุกครั้งที่กูอ่านทัน มึงดูนะทุกครั้งที่กูอ่านทันมันจะต้องเป็นปัญญาอ่อนแบบนี้แล้วถามไม่เคยตอบเลยทำไมอาจารย์ไม่ตอบบ้างอาจารย์ช่วยตอบคำถามหน่อย อีตอนที่ตั้งคำถามนะกูไม่เคยอ่านเลยพอเวลากูเห็นเวลามันน้อยใจนะกูจะเริ่มเห็นแล้ว เนี่ยความโง่ถ้ามันพิมพ์มาครั้งนี้นะกูอาจจะเห็นคำถามมันก็ได้ แต่กูมาเห็น ก็ตอนที่อะไร ตอนที่มันน้อยใจแล้ว เนี่ยโง่สมควร อีตะกะแตน โทสะอาจารย์กูไม่ใช่โทสะจ้ากูนี่โทรโคง กูนี่โทรคมนาคมโทรโคง มึงอย่ามาโทสะไม่มี ไม่ต้องมาแสดงความเห็นเยอะแยะ แหมอาจารย์โทสะ เจอความรักที่เห็นแก่ตัวแต่ต้องอดทนเพราะผลประโยชน์อยู่ต่อหรือถอยดีคะ เจอความรักที่เห็นแก่ตัวต้องอดทนเพราะผลประโยชน์ อ้าวก็มึงอยากได้ผลประโยชน์มึงก็ทนไปสิมันก็แลกกันไงในเมื่อมึงอยากได้ผลประโยชน์มึงก็ต้องเห็นแก่ตัวมึงก็ต้องยอมทนจากสิ่งที่มึงแลกมา ก็เขาถือไพ่เหนือกว่ามึงอ่ะถ้ามึงไม่อยากอยู่มึงทนไม่ได้ก็เดินออกไปแค่นั้นเองก็ไปหาผลประโยชน์ของตัวเอง มึงก็พูดอยู่แล้วว่ามึงอยู่เพราะผลประโยชน์มึงก็ต้องอดทนในผลประโยชน์นั้นให้ได้ ถ้ามึงอดทนไม่ได้ก็ต้องเสียผลประโยชน์แล้วไปหาผลประโยชน์นั้นด้วยตัวเองไม่ต้องมาเกาะแกะชาวบ้านเขา เลือกเองทำเองคิดเองถือศีลห้ามีเพศสัมพันธ์กับสามีได้ไหมคะได้จ้า มันจะเป็นอะไรล่ะจ้าศีลห้าจ้าไม่ใช่ศีลแปด ลูกพูดไม่ดีด้วยต้องสอนยังไงคะสอนแล้วลูกไม่ฟัง มึงก็ลงโทษมันสิ ทำไมต้องชื่อว่าคนตื่นธรรมเรื่องของกูจ้ากูจะชื่ออะไรก็เรื่องของกู ในเมื่ออัตตาไม่มีจริงตั้งแต่ต้นแล้วใครเป็นผู้สร้างกรรมแล้วใครเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นไม่มีจ้า มันเป็นไปตามเหตุปัจจัย เวลามึงแดกพิษต้องมีคนบันดาลให้มึงเผ็ดเหรอ กูถามแค่เนี้ย เวลามึงกินข้าวแล้วเวลามึงต้องขี้เนี่ย คือต้องมีคนบังคับให้มึงขี้หรือต้องมีคนโดนบันดาลให้มึงขี้เหรอกูถามแค่เนี้ย มันเป็นเหตุปัจจัยมึงจะมาหาอะไรกับคนโดนบันดาล เพอเจอ เลิกโดนบันดาลก่อนเลิกก่อนจ้า อธิบายให้ลึกๆหน่อยครับอาจารย์เหตุปัจจัยยังไงครับเอา เหตุปัจจัยยังไงมึงคิดไม่ได้เลยเหรอ เวลามึงไม่พอใจอะไรมึงเอาอะไรไปดูตาไม่ใช่เหรอ เวลาตามึงมองมึงเกิดความไม่พอใจมึงได้รับผลกับการกระทำหรือยัง รับผลแล้วคืออะไรตามึงไปมองแล้วเกิดการปรุงแต่งไม่พอใจเกิดขึ้น คนไม่พอใจคือใครคือมึงความทุกข์อยู่ที่ใครอยู่ที่มึง ก็นั่นไงเหตุปัจจัย มึงกระทำกรรมใดย่อมได้รับผลการกระทำนั้น มึงกินข้าวย่อมอิ่มมันต้องมีใครโดนบันดาลให้มึงอิ่มด้วยเหรอ ใช่เปล่ามึงกินน้ำมึงต้องเยี่ยวมันต้องมีใครบันดาลให้มึงเยี่ยวด้วยเหรอ ก็มันเป็นไปตามกระบวนกลไกของร่างกายของเหตุปัจจัยที่มึงสร้างเหตุ เฮ้ยเรื่องง่ายๆแค่นี้มึงยังไม่เข้าใจเลยคำว่าเหตุปัจจัยเนี่ย